นี่ดู โหไปซ้อมมาจากไหนเนี่ย เท่มากเลยเลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้ไหม นี่นี่หาตัวจับยากนะครับไม่มีใครเล่นแบบนี้นะนี่คือเซิร์ฟสเก็ตนะครับนี่ โอ้โหโอ้โหพี่นัทเลยโอ้พี่นัทสู้ได้ด้วย มันเล่นกันแบบนี้เหรอพี่นัทลองดูนะหนึ่งสองสาม
ไปไหน
เฮ้ย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเฟอร์บี้อ้าวทำไมมาล้มตรงนี้ล่ะ ชนรถหรือเปล่า โอ้ยรถเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
เป็นลูกจะจับแล้วแล้วก็ล้ม
ป๊าป๊าเราเล่นป๊าป๊าแทนที่พ่อเอ็มจะห่วงออมเล็ตนะครับกลับห่วงรถนะอ่ะไปเราลองเล่นไปกับเฟอร์บี้สิ ไปนี่เฟอร์บี้ครบชุดเลยครับ วันนี้ออมเล็ตใส่ชุดเซนิสึนั่นน่ะโชว์เร็วด้วย ออมเล็ตทำไมใส่ไม่เรียบร้อยอะ มาผูกนั่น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 หันหลังเห็นไหมดูเฟอร์บี้นะครับใส่ครบชุดเลยนี่ สวยมากเลยนะชุดสีชมพูบานเย็นเลยออมเล็ตล็อกขาดีๆค่ะมาค่อยทำให้ ทำยังไงอะ
ลูกดูอะไร
อ่าอ่าทำสิทำให้เพื่อนๆดูสิเราต้องใส่ให้เรียบร้อยนะไม่งั้นจะล้มได้เลยนะใส่ไปแน่นๆแล้วก็ชนรถดังตุ๊บเลยครับผม อ่าชนรถของแม่อุนะ
ป๊า
โอ้ยหุยหุย โอ้โหไอ้นัดสไลด์มานัดสไลด์มา สไลด์มาโอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เป็นวิธีเล่นเซิร์ฟแบบ แบบแปลกๆนะครับมาโอ้โหดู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 นี่นี่โอ้โหโอ้โหมือเปื้อนมาแล้วพี่นัท เหม็นนะดิไปมือเปื้อนนะไปจับพื้นน่ะ หนึ่งสองสามมาเร็วอุ้ยเร็วเร็ว เร็วเอาพี่นัทเร็ว พี่นัทมาเร็ว พี่นัทเร็ว โอ้โหโอ้โหพี่นัทเร็วโอ้พี่นัทสู้ได้ด้วย มันเล่นกันแบบนี้เหรอพี่นัท มันไม่ได้เล่นแบบนี้นะเนี่ย โอ้โหออมเล็ตนัทเล่นถูกไหมครับพี่นัทเล่น
ไม่ถูกค่ะ
เฟอร์บี้พี่นัทเล่นถูกไหมเนี่ย แต่ก็แรงดีเหมือนกันนะเนี่ยเท่มากเลย โอ้โห โอ้โห
ป้าป๊า
ขา
ป้าป๊านัดเหมือนเต่าที่เดินแบบเล่นเล่นเล่นสเก็ตบอร์ด
ป๊าป๊าว่าเหมือนจระเข้มากกว่าดูดิใส่ชุดดำด้วย มา
จระเข้ดำ
ไหลมาตรงนี้เร็ว
ไม่ที่ที่เป็น
เหรอ อุ้ยเข้าโค้งเข้าโค้ง เฮ้ยเข้าโค้งเข้าโค้งโอ้โห นี่อันนั้นแม่แต่กับแม่แหม่มนะครับเขาก็ฝึกเล่นโรลเลอร์เบลดกับเด็กๆนะ โอ้ แต่ผู้ใหญ่นี่เล่นไม่เก่งเท่าเด็กนะครับเด็กจะเล่นเก่งกว่านะ นี่ออมเล็ตไปเลย เอาไปค่อยๆระวังมอไซค์ด้วย ออมเล็ตใส่เสื้อคลุมเซนิสึด้วยครับ นี่เฟอร์บี้ step ดีนะแบบถ้าเรายังเล่นใหม่ๆเราก็ค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบ
Okay.
นี่ดูนี่ครับของจริงนี่นี่หาตัวจับยากนะครับไม่มีใครเล่นแบบนี้นะนี่คือเซิร์ฟสเก็ตนะครับนี่ ฮักครับไม่ได้มานานนี่เอาเซิร์ฟสเก็ตมาด้วยเดี๋ยวพ่อเอ็มจะลองเล่นดูนะ ลองดูนะหนึ่งสองสาม
ไปไหน
เฮ้ย เกือบแล้ว นี่นะครับฮักมีเซิร์ฟอันใหญ่ของผู้ใหญ่นะ เล่นได้ด้วยเหรอ ไหนดูสิ ไหนดูดิ โอ้ โอ้เอาเอาแรงๆหน่อยแรงๆหน่อย นี่ดู โหไปซ้อมมาจากไหนเนี่ย เท่มากเลยเลี้ยวได้ไหมเลี้ยวได้ไหม นี่ฮักเล่นได้ด้วย อ้าว โอ้โหโบตันไวมากเลย ฮักเก่งมากเลยนะเท่มากเลยพ่อเอ็มยังเล่นไม่ได้เลยเนี่ย เมื่อกี้ พี่นัทเขาเล่นแบบนอนครับคราวนี้เล่นแบบถูกต้องต้องแบบนี้นะอ่ะลองเล่นนี่ดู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 สองคนนี้ครับวิธีเล่นที่ถูกต้องไปนี่ นี่คือเซิร์ฟสองแบบนะนี่อันนี้คือแบบที่ถูกต้องนะครับอันนี้คือแบบใหม่ อันนี้แบบนี้ไม่มีใครเคยเล่นมาก่อนนะเพื่อนๆดูนะครับ นี่เอานัดไปฮักไปเลยลูกฮักไปเลย ไป ดูฮักครับเก่งมากเลย ไม่เจอนานดูโตเป็นหนุ่มเลยเนี่ย โอ้โห นี่ครับในในเมื่อพี่นัทเขาชอบเล่นแบบนี้นะครับพ่อของพี่นัทเขาก็จัดสนับมือมาให้นะเพื่อป้องกันการการกระแทกนะครับเมื่อกี้เอามือถูพื้นบอกว่าเหม็นขี้ด้วยเมื่อกี้บอกเหม็นขี้ นี่คราวนี้ไม่เหม็นแน่แรงแน่นี่ครับใส่ ใส่โกลฟใส่สนับ ถุงมือก่อนนะจะได้ไม่เจ็บนะเดี๋ยวเราลองดูพี่นัทถ่ายอีกรอบนะครับมันเป็นอะไรที่ฮามากโอ้ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอ้ดูพี่วุ้นเส้นก็เล่นได้ได้ไหม
มันฝนจะตก
โอ้โห ไป ไป นี่ใส่ถุงมือแล้วครับ ไปพี่นัท ไปโอ้โหโอ้โหอย่างเอาอะอย่างเอาอะโอ้โหโอ้โห โอ้โหล้านวิวแน่นอนครับโอ้โหล้านวิวแน่นอนโดโดโด เฮ้ยเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านคนอื่นแล้วไปไปต่อเดินหน้าเดินหน้า ไปเร็วๆ speed ใช้เท้าถีบด้วย นี่วิธีเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบใหม่นะครับฮามากเลยพี่ออมเล็ตถอดแล้วเหรอ โอเคนะครับพี่ออมเล็ตเขาก็พักแล้วเดี๋ยวก็จะออกไปเล่นกับเพื่อนๆนะแต่เก็บสเก็ตแล้วนะครับเก็บโรลเลอร์เบลดแล้วโอเคนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดติดตามให้ออมเล็ตด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามให้ออมเล็ตด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย